เดินป่าดู ต้นไม้มันไอใบไม้มันร่วง อันนี้ระยะทาง ห้ากิโล และก็จะไปเจอ น้ำ เขาก็จะมีเรือ ต่อไปอีก น่าจะประมาณสิบนาทีแล้วก็จะเป็นภูเขา นักท่องเที่ยวเยอะ เดินมาแล้วน่ะ เข้ามาจากเขานอนเขา เฮ้
Sådana där stora ryggsäckar ska vi ta.
ฮะ
Sådana där stora ryggsäckar ska vi ta någon gång.
โน่นกง
Ja.
สวยมาก ดูเขาวิ่งมา
Hej.
Hej.
Hej.